สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มกับบีกับมาคือเก่าค่ะมื้อนี้ตั้มจะพาสู่ผู้สู่คนมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยมะระพริกจี่จ้าพี่น้องจ้าแบบพริกจี่แบบ
อืม
อืม
พริกหยวกเหรอ
ไม่ใช่พี่เขียว
เหรอดูเนื้อของเราโอ้ย
เนื้อเหรอ
โอ้เนื้อสิกินเลยดีกว่า
แล้วก็ลูกชิ้นจัมโบ้ <laughs> ลูกชิ้น
กินลูกชิ้นเนื้อ
เออลูกชิ้นขอจานนะครับลูกชิ้นเนื้อน้ำตกแบบยั่วๆเลยค่ะพี่น้องคือเก่าคือเดิมเหรอคะพี่น้องคะสามีกินเส้นกับผักค่ะตั้มก็สิกินเนื้อนะคะเพราะว่าตั้มเป็นคนมักกินเนื้อเนาะมีคนมาแซวเด้ตั้มมี่เจอกับแบ่งกันเนื้อให้ผัวจะกิน <laughs> เราเมื่อกี้บิ๊กเขาไม่กินเนื้อเสือเนาะเป็นคนบอยมากินแบบแบบสะดุ้งจริงนะ
เออฟันหักกินเนื้อก่อนยานเมียย่าน
อืมมันจะหยำจ้ะ
ละลาย
มันละลายเหรอ
โอ้ยดูเนื้ออืมสุดยอด
อืมปะเขาหักจากของเนี่ยพริก
อืม
อืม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 อร่อยมากอืมอืมกะปิมันยังยังไม่มีใครแทะมันเลยอ่ะอืมยัง virgin อยู่เจาะมาอ่ะอืมอืมกำลังสิว่าเอาปลาปลาตะเกียบเขามีสามอันนะ
อืมร้อนๆหน่อย
อ่ะนะครับแบ่งกันที่นะ
ดูโอ้ก๋วยเตี๋ยว
อืมปะปะผักอันนี้นะเห็นไหมเนี่ยแม่ตามมากินผักอันนี้แต่ก่อนแม่พาไปกินยวมอยู่เขื่องเนาะค่ะอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วมากินใบอันนี้ค่ะค่ะใบพะห้อมเป
หอมเปรย์กินอยู่ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อืมเรามากินก็
โหระพาเลย
อืมโหระพาอยู่ไหนให้เมื่อคืนอ่ะ
ไม่เอาหรอก
ไม่เอา
อืม
อืมขอโทษค่ะตรงลูกชิ้นเอ็นเนื้อแบบแซ่บแห้งค่ะอืมอืมอืมเห็ดสดแห้งได้มันห่อนเด้อืมลืมกินได้แคบหมู
อืม
แคบหมูติดมันค่ะ กินกับหยังก็แซ่บ
คีบใส่กับแคบหมูอร่อย โอ้ยเนื้อด้วยเอ้า
แบบนี้บิ๊กเพิ่นกินเพิ่นมักกินค่ะเนื้อแบบเนื้อสไลด์เนื้อแบบ
สุดยอด
เนื้องัวนะคะ สไลด์แบบ เป็นเนื้อเนื้อลายจักหน่อยแล้วก็มีเนื้อติดมัน ไอ หืม <coughs> อืม แซ่บบ่คะ เจ้ากับผ้าขาวสดเนี่ยหอนๆบ่เปิดพัดลมเนาะ
อืม รากหอมจูกินกับอะไรก็อร่อย
อืม โอ้ยหอน
น้ำเนี่ย
พี่กี่ข้อเลย
อืม เอ็นแบบสุดยอดมาก
อืมแจ่มแฮง ป๊าด ขนาดไลฟ์สดกินอัน ไอติมบักทุเรียน สี่หาพูดเลยเด้
เหรอ
อืม ก็ยังแซ่บได้คือเก่าเนาะคนยังไม่กินหลายแท้
กินกับแคบหมูเนี่ย <coughs> แซ่บแห้ง
พี่น้องเพิ่นว่าตั้มอ้วนขึ้นหรือเปล่าอ๋อไม่ได้อ้วนค่ะแค่มัดผมขึ้นหน้ามันก็เลยดูแบบบาน
โอ้ย
น้ำหนักเท่าเดิม เพิ่มเติมคือหน้าบาน ไลฟ์สดเนาะพี่น้องกล้องข้างหน้าไหมค่ะ มันกับโฟกัสไกลแน่น่ะนะถ้าบ่ไกลก็บ่ได้เด้ค่ะอ่านตัวหนังสือบ่เห็น สายตาสั้น ลองถอดแล้วอ่านบ่เห็นเลย ว่าสิไป <coughs> ว่าสิไปเพิ่มขนาดตัวหนังสือใน iPhone หาก็บ่พอ มันเพิ่มได้ส่ำนั้นนะ
อืม
มันมันเพิ่มอัตโนมัติเองบ่ ระดับตั้มต้องใส่แบบยายจอยนะคะแบบแม่จอยนะ ตัวใหญ่ๆ <laughs> ก็ได้ว่าแม่แต่คือใส่ตัวใหญ่แต่บ่เห็นหุงเนาะเพิ่นว่า มื้อนี้ พอตามเพิ่นนั่นถ่าย ถ่ายรูปหยังก็รูปต่อลงเนาะเอออ้างลูกเขยเด้อ้างลูกเขย เพิ่นบอกว่าเริ่มศักราชใหม่เพิ่นว่า เดี๋ยวสิไปไต่นำเลาอยู่ หือ พ่อจำนี่มันคนสิหาต่อเก่งแฮง ถ้ามีหลาย เอาสิโทรบอกไปเอา
เหงื่อออกอะ
ได้ถ้วยนี้มา ใหญ่กว่าถ้วยเก่า ถ้วยนั้นแตก <laughs> เมื่อฝนตกมันตกเนาะ ฝนตกแบบเมื่อน้ำท่วมนะ วันน้ำท่วมแหละ วันน้ำท่วมบ้าน แล้วฝนมันตกใช่ไหม ตกแล้วปุ๊บปูยางไกลอยู่ซื่อเลยยางเขียนมันตกเป๊ะลงนี่ปูถ้วยเจ้านั่นแหละ <laughs>
มะระเนี่ย <coughs> กินกับพริกจี่แซ่บแรง
ไม่ใช่ กะปิ <laughs> พริกจีกินว่ากินก็มาลากับแซ่บ หืมหอนเหงื่อแตกเลย
โอ้สุดยอด ร้อน
บอกเลยอย่าเก่ง แล้วกินหอนๆเนี่ยอายยังมันเศร้าเลย ร้อนๆเลยร้อนๆเลยมา ผู้บ่าวขายลูกชิ้นมาแซ่บเขาได้สดมาเนี่ย บอกว่ารอเจ๊ตั้มที่หน้าห้องน้ำนะคุณว่า เจ๊ตั้มสายเปย์แบบเนาะ เพื่อนยานเขาจำเพื่อนบ่ได้ ขายลูกชิ้นหน้าเพื่อน
แซ่บ
บอกพี่กินผู้เดียวเดียว เนื้อตุ๋นมาก
เปื่อยครับ
อ๋อ อ๋อเขาจีบอะไร
อืมละลายครับ
ตัวนั้นไม่แต่ก่อนเขาใช้ตะเกียบไม่เป็น
ทำไม
เขาใช้เป็นตอน มอไหนอ่ะมอไหนเขาใช้ไม่เป็น
จริงๆผมจับตะเกียบผมก็จับผิดแต่ผมจับแบบไขว้อย่างเงี้ย จริงๆมันต้องจับแบบนี้ใช่ไหม
อืมเขาต้อง รู้ไหม
อืม
มาเป็นตอนลุงสอนลุงบอกว่า
งับงับงับอืม
แต่ตะเกียบนี่เขาตามคนถนัดเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ถนัดแบบบิกแต่บางคนเขาแต่เขาหลักจริงๆเขาก็จะให้คีบอย่างนี้เนาะ
ใช่
อันนี้คือลุงสอนนะ
แม่ไม่ได้สอนอ่ะแม่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมพี่เคียวอย่างเงี้ยเออถ้าจริงๆเขาเคียวอย่างเงี้ยก็คีบได้แต่ว่าผมไม่ถนัด
เอาที่ตัวเองถนัดนะ อืม ขอเพชรอย่าง
อ๋อหวาน แซ่บ โอ้อยู่ท้องเลยอิ่มเลย
หิวเลย
เกลี้ยงเลย อืม
อืม
หมดด้วยวันเนี้ยไม่มีแมงวันอืม
อืม มันกินกลางคืนนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม กินตอนทำงานเหนื่อยๆคิดอยากกินอ่ะโอ้ยอยากกับอืม อืม เอาเลย
ใส่ใส่สอมไหม
อิ่มอ่ะ อร่อย โอ้
อืมห่อน
สะใจมาก
ห่อนแห้ง อ๋อแต่เขียกับมี่ อืม
อ๋อ แบบ
ป๊าบผักกระเบิด
สิพามันไปทะเลกะลูก วันที่ยี่สิบแปด ใครอยู่ ยี่สิบเจ็ด ใครอยู่เกาะช้างเหรอ ใครที่ดูเราอยู่ อยู่เกาะช้างก็ ติดต่อได้นะครับ <laughs> พาเที่ยวได้นะ
มีอะไรอร่อยอร่อย
มีที่ไหนอะไรอะไรบอกได้นะ เผ็ด แซ่บ อร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อย ไม่ค่อยหิวเลยนะไม่หิว ไม่หิว
ผมอิ่มละ ถ้าอิ่มก็จะไม่กินต่อแต่จะนั่งเล่นอยู่ ไม่ฝืนนะครับเพราะว่า กินเขาเนาะ
ใครว่าเขาก๋วยเตี๋ยว
เสียวแหละ
ข้าวเตี๋ยวแซ่บพูดพี่น้องคะ
อร่อยอ่ะ
กินบ่ปากบ่เบาเลยค่ะบ่แซ่บ
เบิดเลย
เหมือนเลย
เหลือนิดเดียวเป็นเซต
แต่ว่าน้ำพวกนี้เนี่ยเพราะเราไม่ได้ลุยเนาะบ่ได้ลุยกับใส่ซ้อนมาตักกินนะคะตามกสิเอา
ทำเป็นเกาเหลาตอนค่ำ
ตามกสิเอาน้ำมันไปคือเก่าค่ะมันแซ่บไปได้กินอีก
อ้าว
ค่ะพี่น้องจ๋าถ้าผู้ใดสนใจแคบหมูจ้ะพี่น้องจ๋าสามห่อสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่น้องจ๋ารวมส่งด้วยค่ะหรือว่าสิเอาปลาแดกปลาดากเข้าไปพอเอ้ยขอโทษค่ะหรือว่าจะเอาปลาแดกร่วมไปน้ำกระไดจ้ะพี่น้องจ๋าสนใจกับทักสั่งซื้อไลน์แอดหรือว่าทักเพจตั้มมี่หิวข้าวได้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าเอาเอาเป็นว่ามือในคลิปนี้ค่ะพี่น้องตั้มกับบิ๊กกับขอตัวลาไปก่อนได้จ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะสวัสดีจ้า